มาพูดคุยในส่วนความเคลื่อนไหวของชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับดาวเตะทีมชาติไทยที่ไปค้าแข้งอยู่กับคอนซาโดเล่ซัปโปโรล่าสุดนะครับเป็นที่สั่ง
ครับ
ล่ามส่วนตัวของชนาธิปเนี่ยออกมาเผยว่าในฤดูกาล
อ่า
สองพันสิบเก้า เนี่ยคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะยังคงยึดระบบเดิม
ครับ ใช่ก็คือ ถ้าพูดถึงระบบเดิมเนี่ยจะต้องมีชนาธิป
อ่า
สรงกระสินธ์
ใช่
ยืนอยู่เป็นตัวหลักนะครับแม้ว่าจะมีนักเตะที่เข้ามาใหม่ก็ตามใช่ไหม
ครับผม อ่าก็ระบบ
ยืนตรงไหนคุณทีบอกว่าไง
สามสี่สามที่ซัปโปโรใช้ก็ยังคงยืนเป็นตัวรุกข้างหน้าฝั่งซ้ายเหมือนเดิม
ครับ ฝั่งซ้ายนะครับ
แล้วก็ประสานงานกับเจโบทอยที่ต่อสัญญาไปอีกแล้วก็อีกหนึ่งคนอาดาซันโลเปส
ครับ ครับ
ที่เพิ่งคว้าตัวมาจะยืนทางฝั่งขวาแทนโคจิ
คือ ฝั่งขวานี่คือตัวใหม่
ใช่
นะครับแล้วก็กองหน้าอาจจะใช้เจโบยืนค้ำอยู่แล้วก็มีซูซูกิเป็นตัวสำรอง
ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็อีกน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของวิงแบ็คขวา
นะครับ ครับผม
คราวนี้เนี่ยซัปโปโรเขาจะขยับโคไมมายืนเป็นกองกลางแล้ว
ครับ
แล้วก็จะใช้ลูคัสเฟอร์นันเดส
อ่า
ที่มาจากลีกของบราซิลเนี่ยและเล่นดีในฟุตบอลเจลีกเอเชียชาเลนจ์อ่ะ
ครับ ครับ
นั่นแหละมายืน
เป็นด้านขวา
อ่าแล้วก็ใช้ฟูไกคู่โคไมซ้ายเป็นซูงะ
ครับ
ส่วน
เซนเตอร์
สามคนฟูกุทางซ้ายชินโดขวาและตรงกลางเป็นฮิโรกิแบบเต็มตัวแล้วกัปตันทีม
ครับ อ่าก็ ก็เป็นกัปตันทีมที่สวมเสื้อเบอร์สิบแต่ว่าในยุคเปโตรวิชเนี่ยเจ้าตัวต้องถอยมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กแล้วก็เล่นได้ดีด้วย
ครับผม อ่า ใช่ ครับผมก็ติดตามกันเห็นภาพ
นะครับ
สิบเอ็ด ตัวจริงของซัปโปโรในซีซั่น สองพันสิบเก้า เนี่ยชนาธิปก็ยังคงยึดตำแหน่งเดิมคือทางฝั่งซ้ายเป็นตัวรุกมันน่าสนใจอย่างมากแล้วก็มีนักเตะบราซิลสองคน
ครับ ใช่ครับ ครับ
คราวนี้เป็นบราซิลที่ผมว่าเอามาใช้งานได้แล้วหลังจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทั้งโจนาธานเฮสจูรินโญ่เนี่ย
ครับ
ใช้ไม่ได้เลย
แล้วก็บาดเจ็บด้วยนะครับ
ครับผมก็ดูกันแล้วก็เดี๋ยว แปด กุมภาพันธ์จะอุ่นเครื่องนะครับสำหรับซัปโปโรจะพบกับโตเกียวเวอร์ดี้ก็น่าจะได้เห็นฟอร์มของชนาธิปผลการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาฝากกันมันครับผม
ครับ